โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับช่อง Sureepun Channel นะครับทุกคนนะวันนี้นะครับผมอยู่ที่แลแบงนะน้ำขึ้นรอบสองแล้วนะทุกคนนะ ก็จากเมื่อคืนนะที่ผมไลฟ์สดนะฮะที่นาจะแหนนะทุกคนนะน้ำมาเร็วมากเมื่อคืนนะตอนนี้นะ แลแบงขึ้นรอบสองแล้วนะทุกคนนะ ก็คืออันนี้นะเป็น ep สี่แล้วนะทุกคนนะ ที่ผมมาทำน้ำท่วมนะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะฮะว่าน้ำเยอะ ไหมนะทุกคนนะ ดูนะครับน้ำ แล้วก็มี นั่นมาด้วยนะครับทุกคนนะอืม ดูนะครับทุกคนนะ แต่น้ำน้อยกว่าที่ ที่แล้วนะทุกคนนะ ดูนะครับ
เพราะว่าทรัพย์สินอะไรก็ไปกับน้ำหมดแล้ว แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็ดี แล้วสิ่งต่างๆนะคือไปเป็นเป็นความความทุกข์วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วจะดูท่าทางมันยังไม่ลดนะ แล้วก็ที่น่าเสียใจคือเมื่อวานเนี่ยมีผู้สูงอายุเสียชีวิต นะถ้าเป็นภาวะปกติถ้าไม่มีน้ำท่วมเนี่ย อาจจะไปโรงพยาบาลทันเลยต้องเสียชีวิตในหมู่บ้านนะครับ ก็ ความจริงรัฐต้องมาเต็มที่วันนี้ วันนี้ต้องขอบคุณท้องถิ่นที่พยายามช่วยกันอยู่นะ แต่ว่าในในเรื่องอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญต้องรวมกันมาช่วยนะครับ
คนเยอะมากนะทุกคนนะแบบคนเยอะมากเลย ตอนเช้าผมมานะฮะผมผมผ่านมานะทุกคนนะน้ำไม่เยอะเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะน้ำอะไรตอนเช้านะน้ำมีแค่ไหนนะทุกคนนะ น้ำเมื่อคืนนะครับทุกคนน้ำเมื่อคืนนะครับ ดูนะครับ ขึ้นรอบสองแล้วนะทุกคนนะ ก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลาหกโมงเย็นนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวนะครับผมขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมอายมากเลยนะครับคนดูอ่ะ คนเยอะมากเลยนะครับผม โอเคนี่เป็น ep สี่นะครับทุกคนนะที่ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับน้ำมันทุกคนนะ นี่น้ำท่วมที่แลแบงอะขึ้นรอบรอบสองแล้วนะทุกคนนะ โอเคอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะทุกคนนะโอเคนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบายนะครับผม